สบายดี ผู้สาวคนสวยคนงาม
สบายดี
น้องสาวสุดที่รัก กินข้าวกับพี่ซังนี่ฮะ
หมูขึ้นได้
พักเห็ดสอง
วันนี้มากินสิ้นดาดนำกัน
ไม่ละ
เอ้าพ่อเฒ่าวันเนี่ยสามีน้อย
ฮะเรากินข้าวแล้วได้
คอยบอก อ้าวคอยบอกให้มากินน้ำกันเด้อมื้อนี้
สบายดีพี่น้อง
เลี้ยงเบิดทุกคู่ทุกคนมากินน้ำกัน
เรากินข้าวแล้วเราเห็ดเจียว แต่เจียวไปสั่งเราคอยมานะ
เราบ่มากินเบียร์น้ำเด็กน้อย
เราบ่ได้กินเบียร์
อืมนะเราเป็นคนหูผู้ดีเนาะ <laughs> ฝากบอกแล้วนะเด้อ เราเป็นคนหูผู้ดีโพดพอทวันนะ
โคตรโพดเลย
โพดโพหลาย เออ
นี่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 
บอกพี่น้องสิพากันกินซีนดาดเด้อพี่น้องเกียมพร้อม พากันเกียมพร้อมพนาพัก
ค่ะ ผักจ้าทางนี้ก็ผักนะคะ
แต้มโลดนะอุ้น
ใช้หม้อนี้เลยนะคะ ใช้หม้อนี้เลย อ่า อันเอาอันนี้ อันนี้เห็ดอันนี้ติ
แม่นของมันแหละนี่
โอ้มันเป็นอันนี้เนาะ คอยก็เพิ่งจะรู้
อู้สายไฟน้อยเด้อ หมอไฟฟ้าสายไฟน้อยเด้อมันจะพยายามจับเบิ่ง
อืม อืมเบิ่งเด้อพี่น้องเพิ่น
อืมบ่มันฮ้อนมันเปื่อยนะ
กินไปหมดแล้วสี่ขวด
โอ้ยเปื่อยด้วยของ
นี่จ้ะ
อืม
มันแห้งได้หมอ
คนเอาสบายดีแน่นี่ไอ้ายคอยกะมา มากินน้ำกัน
ปักซอยหน้าสีเหลืองเลยนะ
พี่น้องอืมแม่น
ปักสีเหลืองเจ้าสายสีเหลือง
หนาวป่ะ อาบน้ำเลย หนาวแล้วเนาะ
ซอยหน้าสีเหลืองอ่ะ
เออ
ตัวสีขาวน่ะมา
นี่พี่น้องกำลังดาดกัน เอ้านี่คือบ่มีน้ำหม้อนี่ อืมพี่น้อง สิ้นดาดเด้อนี่แก้วสิ้นดาดมัน
อยู่ในก็อันนั้นนะอ้นในกระลังนะอ้น
อืม แก้วสุกี้
มาจะได้ทำหมอ
สิ้นจุ่มอืม
มาจะได้ทำหมอ
ในลังในลังกล้อง
ครับอ้าวพี่น้องเอาสบายดีท่านผู้ชมให้นะกว่า
สบายดีสบายดี
บ่าวภาพสุดหล่อ <laughs> น้องภาพน้องภาพเอิ้นน้องเด้อพี่น้องเด้อ เอิ้นกันมากินนำกันทุกคู่ทุกคนพอเฒ่าหวานผัดกินข้าวแล้วว่าสั่นเออ นะ มามามาเข้ามาไอ้เบิ้ลลุงเบิ้ลไปไสลุงเบิ้ลไปไส เออโอ้ยอยากมากดนะนี่เนาะเจ้านี่เนาะ
มันไม่ไปเท่าน้อยนะอ้น
เออ ซอยซีนอยู่ ทางนี้ก็หั่น
หามีดก่อนเด้อ
มีดอันดวงไงเข้าเข้าเด้อตัวข่อยซอยจักมันอยู่ใส่
นี่บ่นี่บ่
เออ บ่แม่นบ่แม่นอีกดวงหนึ่ง อ้าวบัดนี้ก็พร้อมหน้าพร้อมตากันทุกคู่ทุกคนแหละเนาะก็ขอเชิญท่าน ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ มากินรับประทานอาหารด้วยกันวันนี้อันนี้ก็ ป้าครอบครัวนี่เขาเป็นนะเขาก็มีแต่ผู้หล่อๆใช่ปะ <laughs> อีว่าหยอกน้องดอกนุ่งดอกพี่น้องคะ อืม บอก อ่าแต่ก็รอหน่อยตัวบักเป้ข่อยอยู่บักเป้ข่อยรอกว่า <laughs> อี หมักไผ่หมักมันเนาะพี่น้องอืม
มักไฟหมักมันเด้อ
อ่า
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีเด้อ
ขี้ไล่หรืองามก็อยู่น้ำคนหมักเนาะมันบ่ได้เกี่ยวกัน
ถูกต้องถูกต้อง
อ่าบ่แม่นว่าคนงามบ่แม่นว่างามก็สิไปมักคนงาม คนขี้ไล่ก็มักกันก็มีพี่น้องค่ะ ขอแม่โต๊ดเข้าไปละ
เอานะเอานะ
ไปนั่งกินไปนั่งกิน อืม เออไปนั่งกินน้ำกัน
แจ่วแล้วนะ
อื ม
เร็วเร็ว
ตามสบายแล้วบริการเองจะจอกปะ
อืม
เนาะ
จอบสด
กระโดดนะ
เน่อเนาะ
ยาก็จะแพงอะไรเนาะ
อืม
ไปนะเอามาเอา
เอาพี่น้องมัน ตั้งกล้องมาได้ดอกมันบ่เห็นนะอยากนะกินตั้งกันคนนั่งหันหลังให้กันอยู่ เอาแบบนี้เลยนี่กินแบบนี้เลยค่ะนี่
เออสดๆหมดเนาะ
อ่า ใส่กันไปเลยพุ่นโอ้ยแซ่บนี่ของ
มา
คุณอ้นสั่งเอ้ยเอามาให้แล้ว
ข่อย ของข่อยซีนสดสด
มาอ้นนะ
พุ่นซองไอ้น้องอันนี้กันเลย
เป็นคนห่อน
กินได้ดี
โตดเนาะ
หมุนหมุนละรอบหกร้อย
สามไอ้น้องพุ่นกะนา
หมุนไปหมุนมา
บ่าวสุภาพบ่าวกระโตด
บนบนไปแจคุณเบิด
เดี๋ยวนะกินเดือกูเขาทำกูไป
เบิ่งแล้วมันทุกข์แล้วบ่มันกินน่ะ
อืม แซ่บจะบ่าแม่แก้วแซ่บจะบ่าแก้ว
โอ้ย
มาพี่น้องเฮา
เอา
มากินน้ำกันเอาแบบนี้เลยเด้อ
เฮ้ยกูเป็นหนังตกผูกกระบัง
เอากินพริกให้ดอกเอา
มาเด้อพี่น้องเด้อ
หมูกระทะไข่บ่มีบ่หมูกระทะ
นี่
มาใส่ไข่
ลูกจับลูก
หมูกระทะเดี๋ยวตั้งกล้องก่อน
จับ
มาขอสิตั้ง
บ่ค่อยปกติปานใดเนาะ
เอาบ่ไปบ่
มาค่ะมาพี่น้องเจ้าของช่องเขาจะเห็นหน้าเห็นหนวด
จอกเจ้าบ่ตนคนเลยจอกเจ้าตัวยาวนะ
เอาหัวมาชนแม่เจ็บแต่ว่า
ร้อนเอ้า
โอ้ยลูกเจ้านะ
นั่งกินอย่างเดียว
มันหัวมาชน
เออใจเอาพี่มาแล้ว
นั่งกินอย่างเดียว
เออเดี๋ยวนั่งกินอย่างเดียวเดี๋ยวจะคีบให้กินเอง
แล้วจะคีบให้กินเอง
อืมคีบให้กินเอง
เฮ้ยขอขวดน้ำปลาหน่อยเฮ้ย
บริการนะนี่ได้ดิ
คนที่บริการดอกมา
ใช่
เนาะ
โอ้ยแล้วบอกกินเปล่า
ขอขวดน้ำปลาหน่อย
ว้า
มันก็ลายหนึ่งกินแล้วนะ
กินอยู่วัดไปจนว่าหมูกระทะลูกศิษย์พระอาจารย์ผมมาให้กินหมูไว้
อ้าวเพชร
thank you มากค่ะ
หมูกระทะเลย
thank you thank you
นั่งกินไปจนว่าอยากเงาเขาก็ได้
เอาไปเอาเอาเลยจ้าเอาข่อยโคตรพริก
มักเพชรเนาะนางมนต์นะเจ้าเนาะ
มากิน
กินหมูกระทะบ่กินเผ็ดขอยบ่อยาก
มันเลี่ยนนะมนต์เนาะ
กินด้วยนะครับ
มาจ้ามามามา
ไปเรือ
อันนั้นน้อย
ไปใส่
เฮ้ย
ขึ้นเงินมาสองสามหมื่น
เจ้าจะมาอันนั้น โอ้งามขนาด
ตักโอเคโอเคมามามา
ยัง
บริการเลยสิก่อนโอเคโอเคเอื้อย
อืม อืม
เดี๋ยวตามใจ
หันแบบนี้ถ้าหันเบิดกวางมันบ่ได้มันบ่เห็นพี่น้องค่ะต้องเอาแบบนี้เอาแต่เจ้าของนะมาทันจ้ะอืมเรารักใครล่ะ
โอเคป่ะ
เด็กใหม่
โอ้ยเราอยาก
บ่เราบ่อยากเราอยากถูกเสมอ
บอกอ่ะทุบทุบผักเด้อตัวนี้เด้อ
ฮันเด้เฮียแล้วแม่ก็คีบก่อน
เอาเอ้ยทุบผักเอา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 นี่มาเด้อเด็กๆเด้อนี่เอา
มาคุณได้รับสิ่งนะมาชัด
มามา
เด็กๆเด้อนั่น
เห็นแต่เจ้าเนาะบ่เห็นคน
เออก็เห็นก็คอยตั้งใจถ่ายแบบนี้
ยิ้มห้อง ห้องเด็กๆเอานุ่มๆเนาะหรือบ่แม่นเด็กๆไหนนุ่มๆได้นี่ไหนคอยพันห้องเด็กๆว่าโอ้ยบ่ได้เรื่องไปนะ
คอยก็จะไม่นั่งนั่งมนต์เลย
จักเป็นเพียงเฮ้ย
ถูกเขาก็คุบผู้นั่นได้นี่เด็
คนละคนที่จะว่าคุมเอาเลย
เขาก็คุบเข้าผู้นี้
เจ้าก็สุดท้ายเนาะ
เออ
กล่องขายเนี่ย
ไอ้พี่น้องอันนี้ก็สิเคาะ บ่บ่ บ่ต้องเคาะโอ้ยมันจะแตกเบิ่งแม่ทำให้แม่ทำให้
พออย่าบ่หมูเอ้ย พอหรือยังบอกเด้อบอกพอแล้ว
อืม เห็นไหมนี่
ให้ของอ่อนหน่อยเลย
โอ้ยอยากแกะไข่ใส่ได้ไหมเท่าน้อยเอ้ยเอา
เอาใส่เอาใส่โอ้ยแซ่บแซ่บโอ้ย
เอ เบิดเลยมานาหน่อยเอ้ยเอาไปพ่อไปนี่
เอาตีไข่ก่อนตีไข่ก่อน
ไปลงไฟไปนี่ อืม เอาลงไปลูก
เออกระยามันนี่ให้มีไข่นี่
อืมเอา
เนื้อไม่ต้องย่างเพิ่งมันหยาบได้
เออ ล่างแล้วจุ่มบ่ได้
หมูเลยไข่แน่หมูน่ะย่างเลย เอาร้อนเอาอีกแซ่บแซ่บ
บ่บ่บ่
พอเลยสิ
อืมอืม
ไปสิเอาเอา มานี่
อืมขอโทษขออภัยมานาหน่อยพี่น้องอืม
มานี่จะนี่ให้ เอา
ไม่มีบางเรื่องบางหน้าไว้ห้าอีกแล้วบาทหนึ่งอืม
หมอกกิน
คุณบ่ใส่ไข่เนาะ แบบนี้เลย
นะ อันนี้มันก็ห่อนอยู่เด้
หมอน่ะบ่ฮอดเนาะ
เออเออบ่ใส่กัน
เด้นี่นี่คนสิเอามาย่างกินนี่คนสิหนีบให้กินเด้อ
นี่
บ่นี่ฮอดนี่จะสุกแล้วนี่
คนละอย่าง โอ้น้อยเจ้าของเจ้าโอ้น้อยเอามาสิหนีบให้มา
เราจะกินเส้นกับกิน
เอากินก่อนโลด
กินไหมเคยกิน
เนื้อกันเงียบเงียบ
ย่างเพิ่งมันยากเนี่ย
คนนอนเป็นมือกล่องของตา
มาค่ะมา
คือเจ้าไปได้กิน กินหลังกินหลังกล้อง
อืม
เดี๋ยวกินเนื้อบักลาย กินหลังกล้องเอา
ปรุงแบบนี้แซ่บหนักนะตัวมีรสชาติจี๊ดจ๊าดนะ
บอเต้บ่มาบ่ครับ
เบิ้งก็ซิมมึงเด้อว่ามี
ป้าคุบลูกเรา
เอา
รสชาติอัน
ไม่ได้กิน กัน
จิตจัดนะเบิ้งชิมของนางมนต์ก็ได้พี่น้องเด้อ
อืม ชิมเบิ้งชิมเบิ้งบ่เชื่อ
ชิมของเจ้าเนี่ย
เอาลูก
อืม
มารอลูก
อืมเป็นอะไร
สม
อ้าวนั่นแหละมันจี๊ดจ๊าด
อืม
เผ็ดเผ็ด
ส้มส้ม
อ่า กินแบบนี้แหละ
เน่
มันกินมะนาวอ่ะ
เอาอีกบ่หมู
อืม อืม
เอาเอาหมูอยู่พี่เด้อ
นัดบ่มากิน
นี่นี่นี่หมูเอาเอาเอาข้าวกระโดดเอาไหม
กินกระทะนี่แหละหนักกินผัก
ย่างไว้ให้ ย่างก่อนอ่อนน้อยไปเลย
ลวกก็ได้ จุ่มเลยจุ่มเลย
เออเอามัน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 มาไปก่อนนะ
เออ จุ่มเลยจ้า
เอาพักใส่ในทางเนี่ยเอาพักใส่เนี่ย เล่นใส่
ลงโลดเอาลงโลด
พักใส่รถ เนื้อไปสิ
พอก่อนพอก่อน เนื้อย่างข้าวเดียวมันจะบนเดียว
หมอของกันน่ะเขาใช้ไพ่บนไหนนี่เก็บมาได้ช็อตเลย
เออมันแห้งเนาะเนาะไอ้หมอน
เอาใช้เอาตรงเอาตรงคลองง่ายคลองถึงง่าย
มัดกูก็ว่าด้วยหมด
เอาแม่หมูเลยเอา
ได้อยู่โอ้ยบ่ยาน
เอาสภาพเอากระ
ซื้อสายไฟใหม่มาได้แล้ว ขายเงิน มันแห้ง
ย่างกินเยอะมันเยอะ
ทางนี้มือกล้องพี่น้องอ้นน้อยอ้นใหญ่มือกล้อง อืม
เด้อเด้อ มันโป่งไปเลยเนาะมันเป็นไงเข้ากินเด้อพวกเจ้านะ
จ้า
เอาพี่น้องมากินน้ำกัน ข้างซ้ายกับข้างขวาข้างหน้ากับข้างหลัง
ให้เห็นบ่ถูกมุมโลด
เออสุกแต่เด้มันก็พดอยู่เห็นว่าก็บอก
หมดแล้ว
ว่ากระบาดมัน เออได้แห้งเลยเด้นี่ เนอกว่ากระบาดหมอค่อย ฮะอันเด้มันขึ้นมาสองแหละ ขนาดมาหมอค่อยตาย
หมอไม่หน่อยค่ะจะน้องคนเนาะ
คักได้นี่มันผดแห้งนะ
เจ้าเลยเราเองจะมนุษย์เลยนี่มนุษย์เลยนี่
เอาเห็นมันรุด
คีบเอาแน่พักนะมา มันสิเปื่อยแล้วพักนะคีบเอาแน่
เห็นมันรุดก็ว่ามันตายแล้วเนาะก็ว่าจังได๋จ้ะ
พักได้คีบเอาแน่ชุมเจ้ามันสิเปื่อยทิ่มเบิดแล้ว
น้ำต้มเจ้าไหน ฮะ เออแม่นของเจ้า
เอาเฮียกัน
ไป มาสุภาพ
อืม
เออเอาเอาเอา มามามา หมอกยกเด้อ
ลองวันที่ไทยตลาด
มีสองสาวเรื่องนั้น
วันสุขสันต์วันครอบครัว
เออนั่นดิ
นานๆมาทีก็สังสรรค์กันเนาะพี่น้อง
มนต์คนเลี้ยงได้มันนะ
น้องมนต์เป็นเจ้ามือเด้
ขอให้โชคมาร่ำรวยเด้
อ
มนต์เป็นเจ้ามือให้ร่ำให้รวย
อ มาเสียมากินห่านต้อง
เลี้ยงเลี้ยง
อิ่มน้ำสำราญได้เอื้อยข่อยมาพี่น้อง
เอาไปกินนะห่านน่ะ
มายามใด
เขาก็บอกกิน
บอก
มายามใดเด็กกินอิ่ม
บอกซื้อให้เขากินซื่อๆว่าห่านน่ะ
กินดีนางมนต์มายามใดเนี่ยม่วนก็โคอบอุ่นพี่น้อง
อยากยังเพิ่นก็ซื้อให้กินได้ทั้งมนต์
ม่วนเลย บัดแล้วเมื่อน่ะก็เงียบเหงาคือบ่ค่ะ
ก็บอกคุณเจ้าบอกคือ
แต่น้ำมนต์มาเนี่ยอืม
บอกคือขึ้นคือข่อยเนาะ
อืมแต่เมื่อบอกคือคือ มาเมื่อฉันน่ะเขาจมกินว่าเจ้าแท้
นี่ในกูว่าเห็นว่ากะ เขาสิเสิร์ฟบ่สองหนุ่มนี่นะเขาแห้งนะ
คอแห้ง ก็ให้ผู้บ่าวเด็กน้อยนะเย็นให้กินแซ่
สองหนุ่ม ให้สองหนุ่มนี่แหละเย็นก็ยังเว่าอยู่ให้สองหนุ่มเย็นยังว่า แซ่บเนาะ เอาน้ำแข็งพร้อม
เขาโทรมาเห็นเบียร์เลย
มาสุภาพเออ
ดูสองตัวนะ
ดูสองโต้ละ
ดูช่องโตบอกให้น้อง
ลำก้อนลำก้อนลงละ
เว้ากระบาบน้องเนาะเจ้านี่ก็เนาะ
เจ้าสองคน
สองคน
เขาเลยรูปหล่อกว่าเจ้าจังหว่าสองตัว
เจ๊อะไรขีด ตัวอะไรดีกันก่อน
ยาเราจะเอามือเอง มือไผ่มืออ้าหวดคักอะลี
อะไรว่าเราเป็นตะเภทตะเพ
มันจะแพงเนาะ แพงขนาดไหนเจ็ดสิบพัน
ต้นแม่จะกินน้ำลูก
ฮะ
แม่จะกินน้ำ
เจ็ดสิบบ่ได้อ้นน้อย
กินน้ำบ่
จะวังราคาติดราคา
อ่ะเมื่อกี้นี่ไปเอาน้ำให้แม่พี่น้อง
กินแต่เขากินนี่แหละอ่ะ
เขาคีบมันเบิดเลยตัวนี้บอกมา
เพราะว่ามื้อนี้ข่อยนั้นมีโชคมีโชคสองชั้น
ช่วยเลย
ไปวัดก็ได้กินหมูกระทะ มาพี่ก็ได้กินหมูกระทะฮะ
วันนี้จ้ะ วัดมือเช้า
เออพัวโตด้วยค่ะ
เออ เราอิ่มแล้วเรากินข้าวแล้ว
แล้วนอนบ่โทษกับบทิศไป
บ่มาบ่
เรากินข้าวแล้วเราอะ
บ่มากิน บ่กินเบียร์บ่
เรากินข้าวอิ่มแล้วเรากินข้าวอิ่มแล้ว
เบียร์เด้ค่ะบ่กินบ่ กินข้าวกินเบียร์เออ
อยากได้บริ บริโทรส่วนเบียร์ได้หนึ่งนะ โทรส่วนกินหมูกระทะ
โอ้ ยเขาบอกกินเบียร์แล้วใช่ไหมอยู่จ๊ะบอกกินข้าว
สอดแจ้ง
เออ ทอดแจ้งอันเดียวเนาะ
น้ำน้ำท่อมเฮาสิสอดแจ้งอยู่บ่
เอามาทอดเจ้า
แซ่บบ่
ไม่บ้าเดี๋ยวนี้มันเนาะ
แซ่บบ่
เรียกเงินจะขวด
นี่
หน้ามาป้อนบ่นี่เดี๋ยวมากินว่ะ
แซ่บบ่ผู้บ่าว
โอ้นบ่ตกใจเด้อในเช้าย่างไว้ให้เด้อหล่ะเด้อ
อืม แซ่บแซ่บปะซะ
ได้กินเลย
ย่างอ้อมเด้อพี่น้องเด้อ ตากล้องย่างอ้อม
ว้าวเต็มแล้ว
ได้บีบมังนาวเสร็จจัง งานทำไมป้าคืองามเถอะนะ
เอา เทลงมาสิย่างแล้วเอา
มันน่าน้อยก็งามแบบนี้ป้า
มาขยงย่างย่าง
คือหมีแพนด้าอยู่
เป็นจังนะ
บีบมังนาวใส่แก้วคอย
อ่าเบียร์บางน้ำแก้วมัน
นี่เด้อันนี้ก็ปั้นได้เบิ่งเสื้อผ้านี่
พอแล้ว เดี๋ยวได้อาบน้ำเดี๋ยวมาอาบน้ำให้
หม้อนี่ก็อันแห้งนะอ้นเนาะ หม้อนี่คักอะไร มันแห้ง อ่ะ ใส่เอาหนันมัน
เบิ่งกินเบิ่งเด้อ
บาทหนึ่ง
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ้านใต้บ้านเหนือ อากาศเย็นๆพากันกินแบบนั้น
มันสุกแล้วนี่ ไม่เอาโลด
พอแล้วพอแล้วพอแล้วลาลมเลย
พอแล้วบ่
ถ้าจบคลิปแล้วก็จะลาลมนะ
ป้า
เอาไปกินตับเลยนะ
พอแล้วของข่อยแล้วมันยาวแล้ว
โอเคเนาะคลิปนี้กะ
แมน
อำลาพาจากไปเด้อขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามารับชมติดตาม
ค่ะสวัสดีจ้าบ๊ายบายพี่น้อง
พร้อมกันเลยเด้อพร้อมกันเลยเด้อ
ครอบ
บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ
ครอบครัวสาวลาวบ่าวอีสานจ้า
บ๊ายบา ยทางนี้ก็ได้